ผัวไม่เลือกที่นั่ง
มานั่งตรงนี้เด็กคล้อย
มาเถอะพ่อมึง
มารออีกค้างตรงนี้
นั่งตรงนี้นะ
แม่มึงไม่ต้องมาง้อ ไม่ไป
เออ ยิ่งแก่ยิ่งเรื่องมาก อยากนั่งตรงนั้นตามใจ
ทูลกระหม่อมเจ้าขา อายุกระปาไปโปนนี้แล้วยังจะงอนกันเหมือนหนุ่มๆสาวๆอีกนะเจ้าค่ะ
นรธา ตอนนี้ลูกเราโตมากแล้ว สุริยาราชันมาเห็นเข้ามันจะไม่ดีนะฉันบอกให้ขึ้นมานั่งตรงนี้ไง
ก็บอกว่าไม่นั่งไม่นั่ง
ไอ้หนูไอ้ไอ้หนูพ่อกับแม่พ่อกับแม่เถอะลูก พ่อกับแม่นะเนี่ย
เอาพ่อเหรอ
แล้วมานั่งเป็นศาลพระภูมิอะไรตรงนี้เนี่ยฮะ
ทำไม
มึงทำอย่างนี้มึงเหยียบหัวพ่อซะดีกว่า
เอาได้ได้เลยพ่อ
ว่าไอ้พ่อ
วันนี้จะเข้าไปดูให้เห็นกับตาถ้าหากไม่เชื่อลองดู ไม่เสด็จพ่ออยู่ข้างบนเสด็จแม่ก็อยู่ข้างล่างหรอวันนี้
ลูกเราโตและแก่เลยวะ
ไปไม่พร้อมกันเลยไม่ไป
พูดรู้เรื่องหรือเปล่าเนี่ย
ถวายบังคมเสด็จแม่เสด็จพ่อด้วยพะยะค่ะ
โอ้โห
โอ้โหเห็นไหมเล่า นี่เห็นไหมกูบอกมึงแล้ว เมื่อกี้
เสด็จพ่อของพระองค์มาแต่หรือต่อล่อเขาแล้ววิ่งพลาด
เห็นไหมเสด็จพ่ออยู่ข้างล่างเสด็จแม่อยู่ข้างบน
เนี่ย
เออ
น้ำกูจะมาดูอย่างอื่น
ดูอะไรของมึง
เอามาดูอยู่ข้างล่างข้างบน
นี่
อะไรยังไง
ผัวเมียกันเนี่ยนะถ้าหากว่ารักกันจริงเนี่ยจะต้องนั่งอยู่คู่
ขึ้นมานั่งเลยนะ
ขึ้นไปลูก
กันอูอีอ๋อกันบ้าง
อาจ อาจบางทีเสด็จพ่อคงจะลมมันเย็นก็ได้ขึ้นไม่ไม่บ้านขึ้นข้างบน
อยากพูดเย็นนะ แกยิ่งเรื่องมาก
ขอเดชะ เสด็จแม่พร้อมด้วยเสด็จพ่อ
อ้าว เสียราชัน
ลูกขอประทานอภัยด้วยที่กลับมาโดยที่ไม่มีใบบอก แต่การในครั้งนี้ ด้วยลูกเอง ย่างก้าวเข้าสู่ยังพระนคร เราทหารหารต่างติดชิ้นนินทา หาว่าเสด็จพ่อกับเสด็จแม่ ไม่ใช่ผัวเมียกันที่แท้จริงไม่ใช่ใคร
ใครบังอาจพูดแบบนี้ใคร
เจ้ากระหม่อมไม่เคยพูด
ใคร
ไปฟังใครเข้ามาลูก
บอกพ่อสิลูก
ก็พวกเราทหารหารนางสนมกรมอะไร พูดกันเยอะแยะพะยะค่ะเสด็จพ่อ
โธ่เอ้ยสุริยราชันไปฟังใครเข้ามาลูกไม่จริงนะลูกนะ
เออฟังแม่
ฟังแม่ดิลูกคือว่าแม่เนี่ยเป็นผัวพ่อ
เออ
ไหนตะเข็บแล้ว
บอกลูกสิ
อะไรกันพะยะค่ะ
เออคือ
อย่าไปฟังแม่นะลูกคือจริงๆแล้วเนี่ยพ่อเนี่ยเป็นเมียแม่ลูก
คือไม่ใช่ลูกคือเป็นผัวเมียกันลูก
เป็นผัวเมียกันแต่ลูก
เป็นผัวเมียกัน
วันนี้เป็นใคร
เจ้ากล่อมเองก็ยัง ข้องใจยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูกเอาอย่างนี้แล้วกันพี่ค่ะ
ทำไงอ่ะ
ถ้าจะหากว่าจะให้ข้ากระบอกเนี่ยข้องใจ เสด็จพ่อต้อง
ต้องอะไร
ต้องอะไร ต้องกอดเสด็จแม่พี่ค่ะ
ฮะ
พ่ออาย ไอ้พ่อก็อายแม่ก็ค้อนควับ
เป็นไร
กอดเลยลูก
กอดเสด็จแม่ด้วยพะยะค่ะ
กอดกันเลยลูก
กอดเลยพะยะค่ะก็บอกจะได้เชื่อใจไง
แต่ว่าทำไมลูก
ไอ้นักกระจอง
ให้ลูกคิดดู
ทำอย่างก็แยกจะจะจะแยกตังค์
กอดกันลูก
กอดกอดแล้วอ่า
กอดแล้วลูก
เชื่อยังลูกเชื่อยัง
อย่างพะยะค่ะ
แม่
ถ้าจะให้ลูกเชื่อเสด็จแม่ก็ต้องกอดเสด็จพ่อกลับด้วยสิพะยะค่ะ
ให้ให้แม่แม่กอดด้วยเหรอลูก
แม่กอดด้วย
มันไม่ดีเลยนะลูกเอ้ยอย่าทำอย่างนี้ไม่เอา
ไอ้นี่เยอะตลอด ดีได้ออกมาทำไมล่ะ
ทำให้ลูกมันดูหน่อยนะ
กอดด้วยเหรอลูก
กอดเลยพะยะค่ะ
แม่แม่ไม่ถนัดนะลูกกอดแม่ไม่อบอุ่นพ่อมีแต่กระดูก
สอนลูกสอนลูก
ทั้งทั้งนี้เสด็จพ่อมีไส้มึงไหมเนี่ย
กอดกอดได้ลูก
กอดเลยพะยะค่ะ
กอดแล้วนะ
อ่า
กอด
กอดแล้วลูก
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ว่ะ
อย่างนี้ไม่ใช่จะเอาอะไรอีกแล้ว
ลองอีกทีนึงลองอีกข้อนึงเออขอเดชะเสด็จพ่อ
อะไรเลยลูก
ลูกกระหม่อมยังไม่หายข้องใจพะยะค่ะแล้วก็ผมขออีกอย่างหนึ่ง
อะไรเลย
เสด็จพ่อเนี่ย จูบเสด็จแม่ได้ไหมพะยะค่ะ
ใช้ใช้ stand-in ไหมเจ้าค่ะ
แม่ไม่ต้อง stand-in พ่อจุ
ไอ้คออย่าคอยไม่ต้องเขารอฉากนี้โดยเฉพาะเลย
นี่ไงลูก
ถูกไหม
เดี๋ยวบอกว่า
ไม่อยากจะโดนมั้ง
จูบเลยพะยะค่ะ
จะสร้างพอดี
ลูก
เฮ้ย
โอ้โห
ทำไมเนี่ย
ขอตัวกัน
จูบแบบเย้ยยันนะ
น่าเกลียด
จบให้ลูกมันดูหน่อย
จูบเลยพะยะค่ะ
เออจูบจูบแล้วลูก จูบแล้วลูก
ฮะ ไม่พออีกเหรอลูกมา
แม่
สวัสดี
เสด็จพ่อจูบแล้ว
เสด็จแม่ก็ต้องจูบกลับด้วยพะยะค่ะ ก่อนไม่พอให้แม่จูบพ่อเลยลูกไม่เอานะลูกนะไม่เอา
เดี๋ยวตบตาหลุดเลย เออให้แม่จูบเลยล่ะลูก
จูบพะยะค่ะ
จูบก็ได้ลูก
โอ้ดูดูปากพ่อดิปากพ่อเจิด
มีเสนอตัวหน้าดูเลย
เอานะ
ปากยังลด
จูบ
จูบ
แมคโคร
เลยพะยะค่ะ
แล้วลูก
ไอ้ลูกมาเชื่อหน่อย
เสด็จแม่จูบแล้วเสด็จพ่อจูบแล้วเพราะฉะนั้นเกล้ากระหม่อมขอจูบเสด็จแม่
เออ
ว้าว
เอ้า แม่ลูกจะจูบกันไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ พ่อจ๋าแม่จ๋า
อะไรลูกไอ้หนูเอ้ย
พ่อกับแม่ลองจูบกันสิ